เฮ้ยต้องหาหมองอยู่ใหม่ละ สิ้นเดือนนี้แหละ
ครับมื้อนี้มากิน ลองขนมจีนพ่อค้าเพิ่นนะครับ เพิ่นขายอยู่ แถวซอย ถนนแถวบางแคเนี่ยครับ
แซ่บไหมครับ
ครับ
แซ่บ
มี อีหยังเนี่ยนี่มี
มีเหนียวปิ้งก็ไข่ปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งไข่ปิ้ง ขนมจีน บ้านเฮาหรือข้าวปุ้นเนี่ยครับ
ประมาณนั้นครับ
เบิ่งน้ำยาเพิ่น
แซ่บแซ่บ
แซ่บๆสุดยอดเลย มีน้ำยาปลาน้ำยากะทิ
ครับ
อันนี้เพิ่นขายมาโดนแล้วเด้อครับนี่
30 ปี
30 ปีแล้ว ขนมมีหยังนี่
มีข้าวเหนียวสังขยา มีขนมเปียกปูนบ้านเฮา
โอ้ผักมีแต่ผักงามๆนะ
แต่ผัก งามๆผักหลายอย่าง บุฟเฟ่
ใส่ผักหลายๆนะ ไข่ปิ้งไข่ย่าง อิหยังนี่ไข่เข่าบ่นี่
แม่น ทั้งไข่เข่าทั้งไข่เยี่ยวม้า
ไข่เข่าไข่เยี่ยวม้า นี่ครับขนมจีนเพิ่น เดี๋ยวใส่ผัก
จ้ะ
ลงไป
เออ
เนี่ยครับขนมจีนเป็นอาหารบ้านเฮานะครับ กินได้ทุกภาคนะครับ
ภาคเหนืออีสานใต้ได้หมด
ภาคเหนืออีสานใต้เพิ่นกินได้เบิดนะครับเพิ่นขายบ่แพงนะครับขาย ถ้วยเท่าใดก็
25
ขาย25 บาทนะครับ
พิเศษจัมโบ้
พิเศษจัมโบ้
เออ
ขายได้ทุกอย่าง น้ำยาโอ้เนี่ยครับ เป็นอาหารพื้นบ้านเฮานะครับมี ไข่เยี่ยวม้ามีข้าวเหนียวปิ้ง เนี่ยพ่อค้านะครับเพิ่นขายมาโดนนั่นละ30 กว่าปีแล้ว ขายอยู่ในเขต แถวบางแคเนี่ยครับ ช่วยสนับสนุน ซื้อนำเพิ่นนำมันนะครับเขาเป็นกำลังใจ
ครับ
ให้
ขอบคุณครับ
แรงใจคน ทำมาหากินคนบ้านเฮานะครับ
ครับ
เพราะว่าต้อง
ครับผม ดิ้นรนไปตาม วิถี
วิถีชาวบ้านบ้านเฮา
ที่ชาวบ้านบ้านเฮานะ
อืม
แบบบ้านๆ
แบบบ้านๆอาหารอีสานบ้านเฮาขนมจีนครับข้าว